ฮัลโหลทุกคนหลาย ๆ บ้านนะคะก็ต้องมีทิชชู่กันอยู่แล้วนะคะ แต่โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราเนี่ยบอกก่อนเลยนะคะทิชชู่เหนียวเหนียวหนาหนาๆคุณภาพดีๆเนี่ยนะคะ ต้องมีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเออยากจะมาแนะนำทิชชู่ที่เอใช้ประจำและชอบมากนั่นคือ SANOBI นั่นเองค่ะ SANOBI ดีอย่างหนึ่งเขามีหลายไซส์หลายขนาดให้เราได้เลือกใช้นะคะ แล้วก็มี wet tissue ด้วยนี่พกติดกระเป๋าตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็พกติดกระเป๋าเพราะว่าเป็นแบบซองขนาดเล็กแล้วก็สั้นนิดนึงนะคะ ส่วนถ้าตอนอยู่บ้านนะก็จะใช้นี่เลยค่ะจัมโบ้ใหญ่มากดูดิคะ คือซองหนึ่งอ่ะใช้ได้แบบนานมากไม่เปลืองและที่สำคัญนะคะ เอจะบอกว่าเนื้อทิชชู่ของ SANOBI นี่คือเหนียวแบบดูดิเอดึงแรงมากไม่ขาดเห็นปะแล้วคืออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือมันนุ่มนุ่มค่ะ นิ่มนิ่มนะคะ เหนียวเวลาเช็ดหน้าซับหน้าเนี่ยคือจะไม่หลุดติดหน้าแน่นอนนะคะ ใครที่ต้องการทิชชู่คุณภาพดีนะ อยากให้ได้ลองและแถมราคาน่ารักด้วยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านนี้มีของดีมีของคุณภาพนะ ถ้าใครอยากช็อปทิชชู่แบบดีๆนะคะ ราคาประหยัดแล้วก็เนื้อเหนียวนุ่มนะคะ อยากให้ลองแบรนด์นี้ SANOBI ช็อปได้ที่ไหนนี่เลยนะคะ Facebook ด้านบนนะคะ แล้วก็เบอร์โทร 2 เบอร์ด้านล่างนะจ๊ะ ของดีราคาโดนทิชชู่ที่ทุกบ้านต้องมีติดบ้านคือ SANOBI อันนี้เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมสั่งไปใช้กันนะคะ ดีมากลองแล้วจะติดใจเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ